นี่นะครับขั้นตอนในการสกรีนเสื้อนะครับผม งานสกรีนสวยๆครับผม นี่นะครับนี่ออกมาแล้วครับ นี่ครับผม นี่นะครับ นี่สกรีนเสร็จแล้วนะครับ นี่ออกมา อย่างสวยเลยนะครับ งานสกรีน modern ทันสมัยสวยๆครับผม นี่ด้านนี้ ครับ นี่ด้านนี้นะครับผม นี่นะครับ สกรีน สวยๆครับผมแฟร์สปอร์ตครับงาน สกรีนเสื้อสั่งผลิตเสื้องานปัก ติดต่อเราได้เลยนะครับ อย่างสวยอย่างแจ่มครับ สั่งได้นะครับสั่งสกรีนเสื้อสั่งเสื้อ สั่งผลิต หรือจะสั่ง เป็นชุดยูนิฟอร์มก็ได้นะครับงานสกรีนหรือจะเป็นงานกีฬาก็ มีครบครับ งานแจ่มๆครับตอนนี้ ผลงานสวยๆครับ นี่นะครับ นะครับผม สวยๆครับ เรื่องงานสกรีนเรื่องงาน ปัก เรื่องงานผลิต ทุกแบบทุกสไตล์ทั้งกีฬาทั้งยูนิฟอร์มเสื้อยืดโปโล ไว้ใจเราประสบการณ์ มายาวนานครับ สั่งผลิตได้ตามกำหนดที่ต้องการครับ วันเวลาพบกับคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม